ธี่หยด 3 นะครับ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของแฟรนไชส์นี้นะครับ นอกจากในเชิงของเนื้อหาเนี่ยที่ต้องพูดว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่เพราะว่า2ภาคแรกเนี่ยมันคือการจบในตัวและทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว อันนี้คือคุณต้องเริ่มต้นใหม่ และมีการเปลี่ยนแปลงหลังบ้านนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงจากผู้กำกับ2ภาคแรกคือพี่คุยนะที่ตอนนี้แกไปเปิดค่ายเองทำ Attack 13 ทำเรื่องชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วช่างมันที่เป็นหมอผีอะไรน่ะเรื่องนั้นน่ะซึ่งผมชอบเรื่องนึงไม่ชอบเรื่องนึงนะแล้วหนังเรื่องเนี้ยธี่หยด 3เนี่ยก็ใช้ผู้กำกับคนใหม่ที่ก็อยู่ในภาค1ภาค2นะครับเป็นผู้กำกับร่วมคนนึงคือผู้อำนวยการสร้างอีกคนนึงคือผู้ช่วยผู้กำกับของพี่คุยเนี่ยมาเป็นผู้กำกับร่วมในหนังเรื่องนี้ มันคือบทพิสูจน์จริงๆนะครับว่าธี่หยดเนี่ยสามารถจะเป็นเหมือนแบบเจมส์บอนด์ได้ไหมคือว่าง่ายคือพาตัวละครไปข้างหน้าพาตัวละครไปเจออุปสรรคใหม่ๆไปเจอโลกใหม่ๆไปเจอภารกิจใหม่ๆด้วยสไตล์ที่แตกต่างกันของผู้กำกับคนหน้าใหม่ที่จะเข้ามาเหมือนเจมส์บอนด์ภาคนี้จริงจังภาคนี้มีของภาคโน้นมีนั่นคือแต่ละคนเข้ามามันเปลี่ยนสไตล์เจมส์บอนด์แต่แก่นกลางยังเป็นเจมส์บอนด์อยู่ธี่หยดตัวละครพี่ยักษ์จะเป็นแบบนั้นได้ไหมหนังภาคนี้คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงนะครับและผลลัพธ์ของการไปดูหนังรอบสื่อวันนี้นะครับรอบ 3 โมงเย็นแล้วก็เป็นในระบบ IMAX ก็เรียกได้ว่าเต็มข้อที่สุดของหนังเรื่องนี้เท่าที่จะมอบให้ได้นะผมบอกกับทุกคนเลยนะครับว่า หนังเรื่องนี้ ทำไม่ได้ครับ เสียใจพูดตรงๆว่าดูออกมาก็รู้สึกเสียใจเลยคือธี่หยด 3 คือหนังที่ไม่เหลือความคิดสร้างสรรค์ใดๆในตัวมันอีกแล้วครับทั้งในเชิงของเนื้อหา ทั้งในเชิงของความสยองขวัญแม้แต่ฉากแอคชั่นที่เป็นจุดพิเศษของมันเนี่ยมาในภาคนี้มันก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้วครับ ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชื่นชอบทุกมุกตลกทุกฉากแอคชั่นทุกมุมกล้องทุกการหันกล้องที่ผ่านมาในภาค1ถึงภาค2อ่ะมันคือพลังมันคือเนื้อในจากพี่คุยที่เป็นผู้กำกับ2ภาคแรก แล้วพอแก move on ออกจากแฟรนไชส์นี้ไปแล้วพอแก move on ออกจากหนังเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือโครงกระดูกอะครับโครงกระดูกเฉยๆของมนุษย์ตัวหนึ่งที่ตั้งติดกำแพงไว้ที่มันไม่มีเนื้อเยื่อไม่มีผิวหนังมันก็เลยกลายเป็นสิ่งแข็งๆยืนไว้คือรู้ว่าดูออกว่านี่คือธี่หยดดูออกว่านี่คือมนุษย์แต่ความเคลื่อนที่ของมันอะไอความสนุกสนานไอความจี๊ดจ๊าดของมันที่อยู่ในเนื้อในและเส้นเอ็นอะมันไปกับพี่คุยไปหมดแล้วครับในเชิงของเนื้อหามันคือความซ้ำซากครับแม้ว่ามันจะมีการบอกที่มาของผีชุดดำมากยิ่งขึ้นมีการพูดถึงลัทธิมีการไปหาเผ่าใหม่ๆบลามีการแต่งตัวนู่นนั่นนี่เอาเข้ามามีข้อมูลใหม่แต่ตัวละครเหล่านี้ไม่ได้มีบุคลิกหรือแรงผลักดันที่มันจี๊ดจ๊าดอะไรมันไม่เหมือนกับนึกถึงภาคที่แล้วมีปอบตาพวงเอ้ยมีผีสองคนนั้นลุงหลานนั้นที่แบบเข้ามาแล้วแบบกวนส้นตีนมันจะมีความจี๊ดจ๊าดมันมีความ หักมุมมีความแบบพิเศษอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันช่วยให้หนังสนุกมากยิ่งขึ้น แต่แก๊งที่แนะนำเข้ามาใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจืดชืดกันทุกคนไม่ได้มีบุคลิกอะไรหรือการพูดคุยอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันพิเศษและแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเจอมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นสิ่งใหม่ แต่ก็เป็นสิ่งใหม่ที่จืดชืด และเนื้อหาการที่น้องสาวคนเล็กโดนจับเข้าไปเนี่ยมันก็คือการหาเรื่องเข้าไปในป่านั่นแหละครับ และที่สำคัญนะอีป่าเนี่ยไม่ได้เป็นป่าที่แตกต่างอะไรจาก2ภาค2อ่ะคือผมไม่ได้พูดถึงเนื้อในนะแต่หมายถึงว่าลักษณะของป่า คือมันเป็นป่าคนละที่นะครับ มันไม่ใช่ป่าที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราจะ set up ป่าให้มันมีเป็นป่าคนละที่เราก็ต้องหาแง่มุมอะไรบางอย่าง หากฎหาอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าป่าอันเนี้ยกับป่าอันเดิมอ่ะมันหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่อีป่าเนี้ยมันดูหน้าตาเหมือนกันอ่ะ มันดูไม่ได้มีความแตกต่าง มันดูไม่ได้มีความพิเศษอะไร ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยนี่หว่า ซึ่งมันสร้างความรู้สึกซ้ำซากกับคนดูนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าภาค 1 กับภาค 2 ของธี่หยดประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งแม้ว่ามันจะเป็นหนังผีเหมือนกัน มีผีเหมือนกัน มีสไตล์ผีที่ใกล้เคียงกัน แต่มันเปลี่ยน setting ไง ภาค 1นึกออกปะผีบ้านสวนวิ่งผ่านสวน ตอนสุดท้ายมีขับรถไล่ล่า เห็นปะมันก็จะแบบว่าเป็นภาคแบบนึงเป็น setting แบบนึงพอเป็นภาค 2 มันเป็นหนังอะไร มันเป็นหนังเข้าไปในป่ากับเข้าไปเป็นผีในโรงแรม มันไม่ได้ใช้ความเป็นบ้านสวน มันไม่ใช่การขับรถอีกแล้ว มันเป็นโรงแรมและป่า เพราะฉะนั้นภาค 1 กับภาค 2 ความแตกต่างมันมี เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ซ้ำซาก เราเลยรู้สึกว่าตื่นเต้นและยังสดใหม่อยู่ได้ แต่ภาคนี้ล่ะ กลับไปในป่าอีกแล้ว และที่สำคัญนะ มันเป็นป่าที่จืดชืดเว้ย คือคุณจะรู้สึกเลยว่าป่าภาค 2 แม่งจี๊ดจ๊าดอ่ะเข้าไปมีเรื่องของนั่งร้านอุ้ยขึ้นนั่งร้านไปจะห้ามลงนะ แล้วผีก็หลอกให้ลงมา มีแนะนำอาวุธ ผีสาง ผีขึ้นมากวนส้นตีนส้นตีนมาผียักษ์ต่อยหรือเปล่าเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องมันจี๊ดจ๊าดชวนหากันไม่เจอคนตาย อุ้ยคนนี้ตายเลยเหรอ คือมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เรารู้สึกว่าเวลาที่เดินทางไปอ่ะมันมี set design มันมีวิธีการคิดว่าอ่ะกูจะทำยังไงกูจะทำยังไง กูไปเจอตัวนี้กูจะเป็นยังไง กูจะเล่าอะไร กูจะนู่น คือรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกดีไซน์มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วมันผ่านวิธีคิดอย่างดี อย่างภาคที่แล้วต่อยกับผีอ่ะต่อยกับผีเฉยๆยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีไซน์มุมกล้องผีกระโดดไปนู่นนั่นรู้สึกว่ามันเน้นอ่ะมันเน้นทุกอย่าง มันเน้นทุกวินาที มันเน้นหมดอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดจากความเน้นความบ้าคลั่งความ weird ของพี่คุยที่ทำให้มัน craft ออกมาเป็นแบบนั้น แต่พอในภาคเนี้ยมันมีสิ่งใหม่นะเว้ยสิ่งใหม่ที่มันแนะนำเลยคือ ผีน้ำกับผีบิน คุณมองบอกเฮ้ยมันคือ2ตัวที่เห็นในตัวอย่างใช่ไหมครับ ใช่ครับ และนั่นคือผีทั้งหมดในเรื่องครับ2ซีนนั้นคือ2ซีนผีในเรื่องครับ ซึ่งบางคนบอกเฮ้ยพี่มีผีแค่นั้น แต่ถ้ามันเล่ามาได้ดีโอ้ผีอยู่ในน้ำผีบินเนี่ยมันพิเศษเลยนะมันไม่เหมือนใครเลยนะ มันแบบว่าแตกต่างได้เลยนะ ผมรู้สึกว่าอีทั้งผีน้ำผีบินในเรื่องเนี้ย มันเหมือนไม่ผ่าน กระบวนการคิดของซีนนี้มาเลยครับเพราะอะไรเพราะผีน้ำกับผีบินเนี่ยต่างก็โดนกำจัดแบบง่อยๆอะครับเช่น เราผมเป็นผีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดนลงยึงเข้าไปหมาในน้ำปึ้ง เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ยักษ์มันต้องดึงอาวุธอะไรใหม่ใช้วิธีการโหสู้กับผีใต้น้ำเดี๋ยวมันต้องมีแบบวิธีการดำน้ำลงมาต่อสู้หาเทคนิคเพื่อให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันสร้างสรรค์มันสดใหม่เจอในน้ำมันต้องไม่สู้เหมือนบนบกสิวะเมื่อก่อนเอาปืนยิงผีเฉยๆก็จบมันต้องมีอะไรใหม่ๆนั่นคือสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนจอคือพี่ยักษ์ว่ายน้ำวูวูวูเอาปืนยิงตุ้ม พี่ยักษ์ว่ายน้ำวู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 เอามีดแทงจุ้งแล้วผีก็ตายเฮ้ยสนุกไงอะ คือเห็นณเดชน์ว่ายน้ำไปล็อกคอผียิงปืนปุ้งเงี้ยความสนุก คืออะไรวะหรือแม้แต่ไอ้ผีบินโอ้โหบิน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 โอ้โหบินไอ้พระเอกจะเอายังไงวะยิงปุ้งยิงปุ้งปุ้งปุ้งก็ไม่ตายยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายเชื่อแบบอาวุธที่เคยมีอาวุธที่มหัศจรรย์มากของฉันเท่าไหร่ก็ไม่ตายสุดท้ายในเรื่องมีคนพูดโดนไฟก็ตายนะตอนผมเห็นได้ยินคำว่าโดนไฟก็ตายนะผมอยู่เงี้ย ถ้าอาวุธปืนแบบลงคาถาใช้ไม่ได้แต่ไฟใช้ได้แปลว่าอีผีบินเนี่ย <laughs> มันจัดการง่ายกว่าผีข้างนอกอีกนะเพราะโอ้โหลงเนี่ยออกไหมของพระเอกต้องไปแบบไปบูชามาทำมามีอาวุธจำกัดใช้ไม่ได้อันนี้คือเอาไม้จุดไฟแล้วก็ปาใส่แม่งตาย แบบสลายฟลูเลยผมก็แบบ เอ้า แล้ว มันก็ง่ายกว่าไม่ใช่หรอวะอย่างนี้คือมันก็ไม่ได้ว่าเฮี้ยนกว่ามันก็ฮาเลยนะมันก็แบบเอาไม้ฟาดก็ตายคือคนธรรมดาเอาไม้ตีทีเดียวไม่ตายแต่นี่กลัวไฟพาดพอกดึงตาย ไอ้ธนูอะไรพวกเนี้ยหรือแม้แต่แบบโอ้โหซีนที่แบบต่อยผีปึ้งแบบนี้เราคิดว่ามันต้องแบบมีฉากต่อจากนั้นมันต้องมีแบบโหการต่อสู้ที่เยินยาวมี skill set วิธีการหลอกล่อผีบินมาตามฉันบินมาหลบตรงนี้ไม่ได้แล้วก็แบบหลบซุ่มมาเดี๋ยวผีมาไล่ตามทีหลัง uppercut ผีคอยไล่จัดการเอามันมาล้อมไฟคือเราจินตนาการไปตอนบอกไฟเราจินตนาการโห 40-50 อย่าง scenario มันต้องแบบมหัศจรรย์มากมันไม่ใช่แค่แบบว่าสู้กันตรงนี้จบแน่ๆมันต้องมีอะไรมากกว่านี้พี่ยักษ์ต่อยปุ้งไอ้นั่นเอาไม้มีไฟฟาดปุ้งผีบินตายหมดเลยแค่นี้ผมดูอยู่ผมแบบ ไม่ใช่สิมันต้องมีมากกว่านี้สิมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิให้กับเราสิมันไม่ใช่แค่แบบว่ามาแบบแค่เนี้ยแล้วฮะคือถึงได้บอกไงว่า ภาค2อ่ะมันคือแบบมันคิดมาแล้วทุกอย่างเว้ยฉากต่อสู้ในบ้านพูดมาเสร็จเอาของปุ๊บมีลีลากับบันไดเนี่ยหรอไหมมันมีคาถาอาคมอาวุธอะไรต่างๆ detail เล็กๆน้อยๆที่พูดวิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า หนังมันสนุก หนังมันแตกต่าง หนังมันมอบอะไรบางอย่างที่ใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในสเกลหนังแบบนี้ วิธีการใหม่ความรู้ใหม่คือแบบเรารู้สึกมันเต็มไปด้วยไอเดียวิธีคิดสเกลของหนังที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราตื่นเต้นเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนอาวุธต่างๆ แต่พอภาคนี้มันเหมือนกับว่ามันกลับไปสู่ความ basic ที่ไม่ใช่ basic ที่แบบว่าเฮ้ยกูจะใช้มีดสู้งั้นกูมีฉากต่อสู้ด้วยมีดที่มันมาก ไม่ใช่ มันเหมือนกับว่ากูมีผีกูก็หาอ่ะมามึงสู้ก็สู้กันไปเนี่ยก็แก๊กต่อยกันทีตายปืนยิงตาย มันไม่ดีพอแม้ว่า อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ทั้งผีบินและผีน้ำเนี่ยมี CG ที่ดีนะครับ มีการแต่งหน้า practical effect ที่ดี มากๆ ผมดูแบบหุ้ยเจ๋งว่ะการแต่งงานสร้างโอเคดีเลย แต่พอมันไม่สามารถที่จะทำเป็นฉากที่สนุกได้อะต่อให้แต่งหน้าดีๆแค่ไหนอะมันก็ไม่พอ คุณไม่สามารถสร้างความน่ากลัวของตัวละครได้ มันก็ไม่น่าตื่นเต้นอะมันก็เป็นแค่งานที่แบบเราแบบappreciate เอ้ย มันแต่งหน้าสวยนะ ซึ่งแบบ ผมเองก็รู้สึกว่ามันเสียดายงานสร้าง แล้วฉากหลอกผีเนี่ย ที่ผมรู้สึกว่าโหแบบมันจะมีฝั่งที่มันไม่มีทางสู้นึกออกไหมครับ มันจะหนังธี่หยดก็จะมีฝั่งที่แบบคนที่สู้กับฝั่งที่แบบฝั่งเด็ก ๆ ที่ไม่มีทางสู้เลยแบบหนีผีธรรมดา ก็แบบน้อยมาก น้อยมากไม่เท่าไหร่ มันใช้ความ jump scare อย่างเดียวอะนึกออกไหมใช้ความแบบหันหน้ามาเงยหน้ามาเด้แล้วคนดูก็ไม่ได้ตกใจในสิ่งที่เห็นนะครับ แต่คนดูตกใจจากเสียงที่มันปุ้งปุ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ตกใจสะดุ้งเสียง มันไม่ได้เกิดจากความกลัว แล้วภาพของ visual ของความสยองขวัญที่เคยชัดเจนมากๆ ในภาค1กับภาค2มีภาพแบบอยู่ข้างหลังโผล่ออกมาเอามือแทรกทะลุขึ้นมา หรือแม้แต่ห้องที่แบบเต็มไปด้วยเลือด คือเรารู้สึกว่ามันมี visual ทางความสยองขวัญที่มันไม่ใช่แง่ของความตกใจอะเนื้อมันเป็นเชิงของ visual เป็นเชิงของงานภาพที่ทำให้รู้สึกว่านี่คือหนังสยองขวัญไม่มีในหนังเรื่องนี้เลยนะแบบศูนย์เลยครับทุกคนแบบศูนย์จริง ๆ คือมันไม่มีเลยมันหายไปเลย มันเหลือแต่ jump scare เท่านั้นอะมันเหลือแต่อะไรที่สร้างความตกใจกับเรา ผมสะดุ้งไปอยู่2รอบไม่ได้สะดุ้งเพราะกลัวสะดุ้งเพราะตกใจเสียงบื้ออย่างเงี้ยบื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วตกใจอ่ะมันแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบแทบจะไม่เหลืออะไรเลยแล้วอะความสมเหตุสมผลล่ะ อันนี้ผมเป็นคนรู้ว่ามันเป็นหนังผีนะ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามึงต้องสมเหตุสมผลอะไรมากมายในแง่ของผีเหตุผลอะไรหรอก แต่ว่าในแง่ของความนึกคิดของตัวละครน่ะในแง่ของการตั้งคำถามของตัวละคร ในแง่ของการกระทำของตัวละครผมว่ามันจำเป็นจะต้องมีความนึกคิดนิดนึง เช่นลองเปิดมาเราเจอผีในน้ำมาแล้ว เรารู้ว่าในน้ำอ่ะไม่มีผี คุณคิดว่าเวลาทำอะไรเกี่ยวกับน้ำเนี่ย เราต้องระมัดระวังตัวไหมเราต้องระมัดระวังตัวไหมว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ใกล้น้ำมากไม่ได้ ถ้าเราเจอผีดึงเข้าไปในน้ำจนเราเกือบตายแล้วอะหนังเรื่องนี้คือ อ้ายแขนเลอะงั้นฉันลงไปในแม่น้ำหน่อยดีกว่าจะเอาน้ำกกแขนหลังจากที่ดึงโดนดึงผีไปแล้วเกือบตายห่าไปเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยฉันเอาน้ำระบายฉันอีกหน่อยดีกว่าแล้วก็โดนผีดึงไปปุ้งผมดูอยู่อย่างเงี้ย ฮะ คือมันเกิดอะไรขึ้นวะตัวละครมันคิดอะไรอยู่วะว่ามึงมาเที่ยวเล่นกันเหรอคือมึงมาสนุกสนานนี่ฮะลื่นเริงแขนเลอะแขนเลอะมีบาดแผลหน่อยลงไปจิบน้ำดีกว่าแล้วก็ตกใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นราวกับว่าไม่เคยเจอผีมาก่อนในชีวิตทั้งที่ภาคที่แล้วมึงสู้ผีกันแทบตายมาภาคโอ๊ยตกใจ คือบางทีผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันต้องมาแต่บทอ่ะคือเข้าใจว่าอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่มันก็ต้องเขียนอะไรที่มัน make sense กว่านี้ไหมที่มันไม่ใช่ว่าโดนผีมาเมื่อกี้แล้วก็โดนผีอีกรอบนึงเหมือนไม่รู้ว่าโดนผีไปเมื่อสักครู่นี้แล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่เรารู้สึกแล้วว่าเรา appreciate กับสิ่งนี้ได้เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าสิ่งที่หนังเล่ามันดีมากเพียงพอในแง่ของทั้งเหตุและผลความ setting ฉากเรื่องราวความแปลกใหม่อ่ะมันไม่มีเลยอ่ะมันแบบมันหายไปหมดหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งที่ผมชอบมากใน2ภาคแรกคือมุกตลกหน้าตายของตัวละครโดยเฉพาะในภาค2ที่แบบว่าแบบการวิ่งหนีผียิงกันความกวนส้นตีนต่างๆหายไปเว้ยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะพอภาคที่แล้วมันยังมีอยู่ผมก็ไม่รู้มันเกี่ยวกับพี่คุยมากน้อยแค่ไหนแต่ความเวียดความเวียมุกตลกหน้าตายต่างๆที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์เนี่ยจ่าประพันธ์ที่เคยแบบว่าโอ้โหแบบกวนส้นตีนสุดๆรับส่งกับพี่ยักษ์ได้มันแบบสุดๆคอยตลกหน้าตายกัน2คนทำอะไรเพี้ยนๆกัน2คนมาภาคนี้มันหายไปหมดเว้ยมันก็กลายเป็นตัวละครที่แบบจริงจังแบบจืดๆอะสู้กันแบบจืดๆผีก็จืดๆทุกคนจืดๆการเดินทางจืดๆไม่มีหลบขึ้นในต้นไม้ไม่มีเลยนะก็คือเดินแบบเดินดื้อๆเดินไปไหนก็ไม่รู้เดินแบบมั่วๆไปเรื่อยอ่ะคือมันเหมือนแบบว่าหนังมันไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดที่อาจจะมากพอที่ทำให้หนังมันคมแล้วก็เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆมันก็เลยเกิดมาเป็นแค่แบบกระดูกที่มีแค่แก่นกลางว่าจากจุด A เนี่ยมึงต้องไปเดินไปที่จุด B นะแต่ระหว่างทางมันไม่ได้แบบคมคายอะไรมากมายแล้วมาถึงไคลแม็กซ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ธี่หยดเป็นที่จดจำมาเสมอนะครับอย่างไคลแม็กซ์ของภาคแรกก็จะมีทั้งตอนที่วิ่งในสวนวิ่งในไร่แล้วก็ตอนที่ขับรถไปในตอนจบใช่ไหมมันก็เป็นจุดที่แบบ มันที่สุดเพี้ยนที่สุดบ้าบอที่สุดหรือในภาค2ที่แบบเป็นซีนโรงแรมล้วนๆอ่ะ ซีนโรงแรมพี่ยักษ์กลับมาสู้ยิงปืนอัดหัวคือแบบเป็นซีนที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ธี่หยดเป็นที่จดจำมันทำให้องค์สุดท้ายของหนังเนี่ยมันระเบิดภูเขาบอกกระท่อมดูแลสนุกดูแลสะใจเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า ธี่หยดเนี่ยมันมักจะทิ้งอารมณ์แบบเดือดดาลไว้ให้ในเวลาที่จบเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกตัวละครในเรื่องเนี่ยมาเผชิญหน้ากันมาอยู่ด้วยกันมาต่อสู้กันใช่ไหมครับซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับมันองค์สุดท้ายของหนังไคลแม็กซ์ของหนังเนี่ยทุกตัวละครรวมกันเลยผีชุดดำลัทธิผียักษ์ทุกตัวละครที่เคยเกิดมาในเรื่องนี้กลับมารวมตัวกันปึ้งผมเลยอยากจะมอบคำบรรยายสั้นๆเกี่ยวกับไคลแม็กซ์ของธี่หยด 3นะครับว่ามั่วนี่คือไคลแม็กซ์ที่มั่วมากๆคือเป็นการดูหนังที่แบบอะไรวะคืออยู่ดีๆก็มีเหมือนมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอยู่ๆก็มีกี้กี้ขึ้นมาทั้งเรื่องไม่เคยมีกี้กี้นะอยู่ๆก็มีกี้กี้ที่แบบว่าต้องมาเตะต่อยต่อสู้ปึ้งปังปึ้งปังแล้วมันไม่ใช่เตะต่อยแบบในธี่หยดภาค2ที่แบบโหกูจริงจังกับการเตะต่อยมากผีแต่ละตัวอันนี้ก็คือแบบเคยดูละครช่อง3ช่อง7ไหมที่มันแบบว่าเป็นถ่ายภาพกว้างแล้วก็แบบ จริงๆมันเอาอย่างนี้เลยมันเอามาแบบว่าแบบเตะต่อยแบบภาพกว้างก๊อกแก๊กแก๊กไม่ได้มีอารมณ์เน้นจริงจังจะสู้อะไรเลย อยู่ๆก็แบบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครก็แบบเพี้ยนๆเช่นคุณเดินมาสองคนกึ่งกังกึ่งกังกึ่งกัง คุณเจออะไรบางอย่างปึ้ง อีกตัวละครนึง หนังไม่พูดเลยคุยกันสมมติเดินมาสองคนเงี้ยเจอผู้ร้ายยืนคุยกันใช่ปะปุ้ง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 แม่งไม่คนนี้ไม่โดนถ่ายเลยกล้องไม่มาถ่ายคนนี้เลยคุยไปคุยมาเหมือนแม่งไอ้พระเอกมาคนเดียวกับคุยกันเนี่ยเหมือนมากันสองคนอ่ะและคนนี้ก็หายไปเว้ย แล้วเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายปุ้งปังปุ้งปังไอ้คนที่มากับพระเอกอ่ะแม่งหายไปเลย แล้วอยู่ดีๆพอคุยไปคุยมาสักพักเหตุการณ์เกิดขึ้นอีนี่โผล่กลับมา ผมก็บอกเอ้า แล้วก่อนหน้านี้มึงไปไหนที่เขาคุยกัน10 นาทีเถียงกัน20 นาทีมึงไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ยอยู่ๆมึงว้าโผล่กลับมาดื้อๆผมดูผมก็แบบเชี่ยแล้ววะ คือเกิดอะไรขึ้นคือมึงมั่วขนาดที่ว่ามึงทำตัวละครหล่นหายไประหว่างทางเลยเหรอมึงตัดต่อกันแบบงงจนแบบว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอมันไม่เหลืออะไรเลยเหรอหลักเหตุและผลแม้แต่ตัวละครอยู่ตรงไหนนะเวลาเนี้ยคนดูยังไม่รู้อ่ะแล้วมันก็สามารถโผล่ออกมาได้แล้วก็ช่วยกลับมาคือมันไม่ได้โผล่มาว่าแบบกูยืนอยู่ตรงนี้นะแต่โผล่กลับมาเป็นส่วนสำคัญของเรื่องเอาแล้วก่อนหน้านี้มึงไปหลบอยู่ตรงไหนคือนึกออกไหมถ้าเขาจะทำว่าตัวละครมันหลบออกไปคุณก็ต้องถ่ายให้เห็นว่าพระเอกมาปุ๊บคนนี้วุบหลบฉากหายไปเลยกูหายไปแล้วหรือแบบถามว่าเอ้ยตัวละครนี้แม่งมีความสามารถในการจะแบบหลบซ่อนจากผีวิญญาณได้มึง set up ไปเลยแก๊งนี้มีความสามารถในการหลบซ่อนวิญญาณได้ทั้งนี้เป็นความสามารถในการวุบไปกับสถานที่ได้มึงเล่าได้เลยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเขาจะตายกันอยู่แล้วมึงปุ๊บไปตรงนี้ปุ๊บผมมาได้ดื้อๆแล้วก็ไม่ได้มีความแบบอะไรเลยที่จะเล่าให้คนดูรู้สึกว่าอีนี่หายไปไหนมา อยู่ๆมึงก็หายมึงก็กลับมาเงี้ยคือเราดูเงี้ยเรารู้สึกได้ว่ามันคือความมั่วมันคือความที่แบบไม่ได้รู้ว่าจะเอาตัวละครไว้ตรงไหนก็เลยเลือกที่จะไม่พูดถึงหรือไม่ความละเอียดไม่มีความละเอียดมากพอที่จะเล่าตัวละครนี้ด้วยได้คือเหมือนกับว่าถ่ายมาแล้วแบบเฮ้ยจะเล่ายังไงวะถ้ามันต้องมาเล่าตรงนี้มันก็เหมือนแบบเหตุการณ์คือมันรู้สึกว่าเซตเหตุการณ์ที่อยู่ในบทอะไปถ่ายจริงกลับมามันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็ได้ก็เลยพยายามจะแก้กับ setting นี้แล้วพอแก้ปุ๊บมันก็ยังดูตลกอยู่ดีในเมื่อตัวละครมันผุบไปโผล่มาแบบเนี้ยที่สำคัญมากไปกว่านั้นเลยคือผมมีความรู้สึกว่าหนังไม่สามารถสร้างความแสบสันของ Last Boss ได้อะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ดีมากใน2ภาคแรกนะครับเรารู้สึกว่าผีชุดดำเนี่ยแม่งน่าโดนกระทืบมากๆแม่งกวนส้นตีนนะแม่งแสบมากๆทุกครั้งที่มันโผล่มารู้สึกว่ามึงต้องโดนกระทืบ แต่ในภาคเนี้ยความสะใจแบบนั้นความเกลียดชังแบบนั้นมันดันไม่เกิดขึ้น เรียกได้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีความแบบแสบสันอะไรมากมายขนาดนั้นมันก็เลยทำให้ช่วงที่พี่ยักษ์สู้กับผู้ร้ายแล้วพี่ยักษ์จะชอบพูดยาวๆพูดเว่อร์ๆพูดบ้าๆบอๆซึ่งในภาค2อ่ะแม่ง work พอแม่งแบบ กูอยากกระทืบมึงมานานแล้วพี่ยักษ์มึงจะบ่นแค่ไหนมึงจะพูดแค่ไหนมึงจะแบบ ง้างแค่ไหนเราอยู่ข้างพี่ยักษ์เพราะเราอดทนมานานแล้วมันแสบจริงๆไอ้เหี้ยตัวนี้มันแสบจริงๆแต่พอภาคเนี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบขนาดนั้นเราไม่รู้สึกว่ามันแบบมันเยอะขนาดนั้นพอพี่ยักษ์เริ่มพล่ามเยอะๆเนี่ยผมแม่งแบบ พอแล้วพี่คิดในใจพี่ทำอะไรก็ทำเถอะพี่แบบมันในฐานะคนดูเราไม่ควรจะต้องรู้สึกแบบนี้ถูกไหมเราควรจะรู้สึกว่า ฮึกเหิมฮึกเหิมกับพี่ยักษ์แต่มันกลายเป็นว่าเฮ้ยพี่ยักษ์พอเหอะจะทำอะไรก็ทำเรื่องออกไหมมันแปลว่าการเล่าเรื่องอันเนี้ยมันไม่ส่งผลถึงเราความที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สะใจกับตรงนี้ด้วยเราไม่ได้รู้สึกสะเทือนใจอะไรมากกว่านี้ด้วยแล้วก็มีฉากเรียกน้ำตาซึ่งยาวมากยาวแบบยาวแบบสุดๆเลยผมแบบดูอยู่ผมแบบเฮ้ยคุยเหี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย <laughs> คือถ้าเป็นภาคก่อนอะแบบตัวละครที่อยู่มานานเป็นครอบครัวมีคนรักยี่เยอะอะไรพวกเนี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวมันเป็นแบบส่วนหนึ่งของเรื่องราวมันแบบผ่านความทุกข์ยากมาด้วยกันเขาเล่าของความทุกข์มาด้วยกันแต่นี่คือตัวละครอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่ได้แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่ๆโผล่มาแล้วโอ้โหใช้เวลาพูดคุยกันนานมากปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังตอนสุดท้ายผมก็เลยมาอ๋อ ว่ามึงคุยกันทำไมมึงลากจุดนี้ยาวทำไมเพราะว่ามันเป็นจุดที่จะไปต่อภาคหน้ามันก็เลยให้ต้องให้ตัวละครเนี้ยโอ้ล่ำลาพูดยาวโอ้ยเคียหาลาซาตาอะไรเยอะเพื่อที่ว่าจะไปเล่นภาคหน้า ว่ากันง่ายๆเลยคือดราม่าของหนังภาคนี้ช่วงท้ายที่สุดไม่ได้มีมาเพื่อตอบสนอง story ไม่ได้มีเพื่อมาตอบสนองเรื่องราวความรู้สึกของตัวละครที่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการ kick off หรือ kick start ภาคหน้าเท่านั้นเอง ผมก็เลยดูหนังเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกแบบออกมาแล้วแบบอะไรวะเนี่ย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 อีกอย่างต้องชมนะอันนี้ในแง่ชมบ้างก็คือนักแสดงผมคิดว่าณเดชน์คุกิมิยะนะครับแล้วก็น้องที่เล่นเป็นน้องคนเด็กสุดอะชื่อนามสกุลพาโดวันอะผมว่าสองคนนี้ยังเล่นดีอยู่ยังได้มาตรฐานโดยเฉพาะน้องพาโดวันที่ต้องเล่น เป็นโดนผีเข้าสิงต้องหลายบุคลิกต้องเล่นเป็นผีในนิมิตเล่นเหี้ยหาซาตานเป็นเด็กด้วยหลายเวอร์ชั่นหลายรูปแบบมากๆแต่น้องก็ยังสามารถที่ทำให้ผมเชื่อได้จริงๆว่าเฮ้ยเด็กผู้หญิงคนนี้โดนผีสิงนะเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผีนะเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นแบบนี้คนโน้นเป็นแบบนี้ได้ผมรู้สึกว่าน้องคนนี้ทำได้จริงๆณเดชน์ก็ยังคงเป็นพี่ยักษ์ที่ไม่กลัวอะไรแม้ว่าความจี๊ดจ๊าดของตัวละครนี้เนี่ยความตลกหน้าตายความแสบสันมันจะหายไปแต่ว่าแก่นความเป็นพี่ยักษ์ที่แบบกูลุยหมดไม่สนใจใครก็ยังพอจับได้กับณเดชน์ส่วนคนอื่นๆในเรื่องที่เหลือเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอประคับประคองตัวเองไปได้แล้วกันครับไม่ได้มีความโดดเด่นจี๊ดจ๊าดอะไรประคับประคองตัวเองไปได้จนจบเรื่องงานสร้างต่างๆก็ทำได้ดีครับ CG ก็ผมว่าอยู่ในมาตรฐานที่โอเคครับมีช่วงท้ายนิดนึงคือช่วงไคลแม็กซ์แหละที่มัน มีหลุดไปบ้างอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่เนียนอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้สร้างความรู้สึกคุกคามได้จริงๆแต่ระหว่างทางที่ไม่ใช่ตอนท้ายที่สุดมั่วที่ผมบอกผมว่าระหว่างทางก็โอเคไม่ได้น่าเกลียดผีบินผีน้ำอะไรพวกเนี้ยโดนป่งโดนป่าอะไรก็ถ้าไม่ได้นับว่ามันซ้ำซากนะถ้ามองว่ากูไม่รู้จักอะไรมาก่อนดูเดินป่าเนี่ยผมว่าผมก็เชื่อกับมันได้มากกว่าที่คิดนะครับแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับของธี่หยดภาค3เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันคือการถอยหลังลงคลองในทุกๆมิติครับของแฟรนไชส์นี้นะเหลือไว้แค่งานสร้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่หงุดหงิดทางสายตาตลอดเวลาการได้เห็นนักแสดงตัวใหญ่ๆในจอ IMAX เนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากกว่าการดูจอเล็กๆแหละครับมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่พิเศษอยู่แต่ถามว่ามันทำให้หนังดีขึ้นไหมมันทำให้หนังสนุกขึ้นไหมณเวลานี้ด้วยคุณภาพของหนังก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับธี่หยด 3 ผมคงต้องบอกว่าว่างว่างก็ไปดู แล้วกัน ครับอ่ะอันนี้ช่วงท้ายนะครับใครมีคำถามอะไรกับธี่หยดถ้าไม่สปอยมากมายอะไรเดี๋ยวผมจะตอบให้แล้วกันนะครับก็ทิ้งคำถามไว้ในช่องแชทแล้วก็ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับ เสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุกมันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุกผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะแต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมอยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับคุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง30 บาทแต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปหน้าหมวก beanie แล้วครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อหรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วยนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า